พุทธวจนะที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตามรอยกรรม ตอนที่ ยี่สิบแปด ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ก็สาวกของพระโคดมผู้เจริญ เมื่อพระโคดมได้กล่าวสอนพร่ำสอนอย่างนี้ ทุกๆองค์ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง หรือว่าบางองค์ไม่ได้บรรลุ พราหมณ์คณะกะโมคคัลลานะทูลถาม พราหมณ์ สาวกของเราแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พระโคดมผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัยที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่หนทาง เป็นที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานก็ยังตั้งอยู่พระโคดมผู้ชักชวน เพื่อการดำเนินไปก็ยังตั้งอยู่ ทำไมน้อยพวกที่บรรลุและบางพวกไม่บรรลุ พราหมณ์เราจักย้อนถามท่านในเรื่องนี้ ท่านจงตอบตามควร ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในหนทางไปสู่เมืองราชคฤห์มิใช่หรือ มีบุรุษผู้จะไปเมืองราชคฤห์เข้ามาหาและกล่าวกับท่านว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ ขอท่านจงบอกทางไปเมืองราชคฤห์แก่ข้าพระเจ้าเถิด ท่านก็กล่าวกับบุรุษนั้นว่า มาสิท่าน ทางนี้ไปเมืองราชคฤห์ ไปได้ครู่หนึ่งจักพบบ้านชื่อโน้น แล้วจักเห็นนิคมชื่อโน้น จักเห็นสวนและป่าอันน่ารื่นรม จักเห็นภูมิภาคอันน่ารื่นรม สระโบกขรณีอันน่ารื่นรม ของเมืองราชคฤห์ดังนี้ บุรุษนั้นอันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้ให้อย่างนี้ ก็ยังถือเอาทางผิด กลับหลังตรงข้ามไป ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่ง อันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้อย่างเดียวกัน ไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พราหมณ์อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัยที่เมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ หนทางสำหรับไปเมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ ท่านผู้ชี้บอกก็ยังตั้งอยู่ แต่ทำไมบุรุษผู้หนึ่งกลับหลังไปผิดทาง ส่วนบุรุษผู้หนึ่งไปถึงเมืองราชคฤห์โดยสวัสดี พระโคดมผู้เจริญในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะข้าพเจ้าเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น พราหมณ์ฉันใดก็ฉันนั้น ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ ทางเป็นเครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ แต่สาวกของเราแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ในเรื่องนี้เราจะทำอย่างไรได้เล่า เพราะเราเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น